ถ่ายไหมเดี๋ยวถ่ายให้ ถ่าย
สวัสสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับผม
พลอยบอกว่าต้นเนี้ยกินได้
เอฟ ซี ดู อือหือ มีน้ำตกด้วย โอ้โห เมที่นี่คือที่ไหนเนี่ย
โรงแรมชีวาโขงค่ะ แต่ว่าเขามีคาเฟ่อยู่ข้างบน
ขอก็เลยจะพาน้องๆมาดู โอ้โห
นุ่มมาก
หนึ่งสอง action ชีว่า พาน้องๆมาคาเฟ่ด้านบนนะครับ จะเป็นคาเฟ่ที่ให้บริการ สำหรับใครที่อยากจะเห็นวิวริมโขงนะครับ แล้วก็เป็นโรงแรมข้างล่างนะผมชอบด้านหน้ามากเลย เอฟ ซี ดูนะฮะ เลิศมากอ่ะ มี บ่อน้ำด้านหน้า ผมเคยคิดจะทำนะ เอฟ ซี เป็นบ่อน้ำแล้วก็มีต้นมงต้นไม้แบบเนี้ย โอเคเลยอ่ะ กำแพงข้างๆ กำแพงข้างๆสูงนิดหน่อย แล้วก็มีบ่อน้ำตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ เอฟ ซี ตรงด้านหน้าของผมที่เหลือเนี่ย สมมุตินะ เอฟ ซี มันจะเหลือพื้นที่ประมาณ สิบเจ็ด เมตรข้างหน้า ถ้าเราทำเล็กๆประมาณเนี้ย เอฟ ซี คิดว่าจะทำได้ไหม นะ จะทำได้ไหม ทำเล็กๆแบบเนี้ย แต่เราไม่ต้องเอาหรูขนาดนี้ เป็นมีกำแพงนะฮะ มีกำแพง มีกำแพงด้านข้างนะครับ กำแพงด้านข้าง แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นประตูเข้า แต่ข้างในสำคัญคือมีบ่อน้ำเนี่ย น่าสนใจนะฮะ แต่น่าจะไม่ได้ทำเร็วนี้ผม งบงบมันจะสูง มีบ่อน้ำข้างล่างนี่ สวยฮะ พี่เมย์มาแล้วเหรอ อันนี้ขายเหรอเมย์
ค่ะสวยนะ ชั้นไหนคะคาเฟ่
ชั้นหกโอเคครับ เป็นไง สวยไหมคาเฟ่
สวยมาก
เลิศมาก เลิศสแมนตัน
อะไรเรายังไม่เห็นคาเฟ่เลย
พี่ว่าสวยนะ
หน้าหน้าโรงแรมเหรอ
แล้วหน้าโรงแรมบ่อน้ำเนี่ย แล้วมีกำแพงอ่ะ
ชั้นหก
พื้นที่พอๆกับของเราเลย
ว่าคาเฟ่อาหารเริ่มขาย
ไม่ไหวเงิน
เอ็ดหรือสิบเอ็ด
เงินไม่มีขนาดนั้น
ต้นไม้สามต้นเอง แล้วก็มีบ่อน้ำตรงกลาง
ถึงแล้
มัน
ว
ทำทำแบบบ้านๆ
พอเรา
ย่อมเยา
เออมีสระว่ายน้ำอยู่
ว้าว
โอ้ยอยากอยากดูจัง
โอ้ สวยมากเลย
ไปไปดูวิวก่อนไหม
ว้าวโอ้ให้พลอยไปถ่ายรูป
นี่ สวยมากเลย
หมีตากแดด
เอฟ ซีดู
โอ้ตรงนั้นในเมือง
อู้วิว โอ้ เนี่ย เอฟ ซี ดูนะ เอฟ ซี
ถ่ายไหมจะถ่ายให้ ถ่าย
สวยฮะสวย
เอาไปดูหมีหนุน
เป็นไงเด็กๆหนึ่งสอง โอเคพอ ลองเดินไปดูดิปะ มือถือไม่เอาไปด้วยเหรอ
ดอกไม้สวยมากเขาตกแต่งสวยมากเลย ว้าว อุ้ยสวยมาก อันนี้มัน
มันเป็นแค่
สวยมาก
จะพาน้องๆไปดูสระว่ายน้ำลอยฟ้านะครับที่ขอบริมแม่น้ำโขงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขา
โห สวยมาก
สงวนสิทธิ์ไว้ให้สำหรับผู้ที่เข้าพักนะครับ
ใหญ่ด้วยมาก
ว้าว อู้ ดูเหมือนอยู่ขอบขอบแม่น้ำโขงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องตอง กล้าเล่นไหมเนี่ยกล้าเหรอ พลอยกล้าเล่นไหม
กล้าค่ะ
พลอยก็กล้า อ๋อเราสามารถที่จะมานั่ง กินทานตรงนี้ได้ เพราะเราสั่งคาเฟ่แล้ว เอฟ ซีนี่
แต่ไม่อยากมานั่งเลยเพราะว่าเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวอยากเล่นน้ำ
นี่ ถือว่าเป็นโรงแรมที่
โอ้
สุดยอดนะ เอฟซีเพราะว่า
แต่น้ำตากแดดแต่ว่า มัน
สระว่ายน้ำที่นี่เนี่ยเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ริมขอบ แม่น้ำโขงเลย เอฟ ซี เห็นไหมครับ เนี่ยการตลาดเดี๋ยวนี้ของโรงแรมเดี๋ยวนี้เนี่ย เออคือต้องแข่งขันกันสูงนะฮะ คือถ้าจะเป็นแค่ที่พักเฉยๆเนี่ยตอนเนี้ยคงไม่ได้แล้วต้องมี service เสริมอะไรพวกอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เอฟ ซี ดูนะฮะ
หนึ่งคะน้ำตากแดดแต่น้ำไม่ร้อนเลย
อืม น้ำตากแดดแต่น้ำไม่ร้อนเลยจุ่มดูแล้วเหรอ
ค่ะ
ไหนลุงเด่นขอจับดูหน่อยดิ น้องพลอยบอกว่าน้ำเขาไม่ร้อนนะ เอฟ ซี ขอจับดูโอ้ย ไม่ร้อนจริงๆด้วยเย็นๆไม่ไม่ร้อนเย็นๆอืม ไม่ร้อนอ่ะ อืม ไม่ร้อนนะ
อืม
แต่ดูแล้วก็เสียวๆนะเหมือนเหมือนเราเราอยู่จะตกลงไปอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหนอนสบายเลยแต่ละคนขอเข้าไปในคาเฟ่ก่อนนะ
ปะ
ถ่ายรูปตามสบายเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเขาใช้เวลาส่วนตัวนะครับเผื่อน้องเขาอยากถ่ายรูปเมื่อก่อนนี่ที่นครพนมนะที่ผมมานะมีโรงแรมไม่กี่แห่งนะฮะ ผ่านมาแค่ สามสี่ ปีตอนนี้เนี่ยคือแต่ละแห่งเนี่ย มีเขาเรียกว่า กลยุทธ์แล้วก็จุดขายที่แตกต่างกันเยอะเลย
ไม่อยากอยู่ที่นี่นานเดี๋ยวมันอยากเล่น
น้องตอบบอกว่าไม่อยากอยู่ที่นี่นานเดี๋ยวอยากเล่น
มาแล้ว
สวยมากเลยค่ะ
นั่งตรงนี้ เอาแล้วพลอยก็มองวิวลงไป
อืม
มาชิม
พี่เขาดูไหม
เอ๊ะดอกเก่านี่
ดอกอะไร
หนูไปดูสระน้ำมาสวย
เอาตกไปแล้ว
กินได้แล้ว
ดอกไม้เหรอครับ
ค่ะ
ตัวนี้ทานได้ค่ะลูกค้าอันนี้ไม่มีพิษนะคะเป็นดอก
แต่ว่ามันตก
เอ้า
มันตอง
มันตกตรงก้านแล้วก็ตัดก้านออก
วางไปก่อนเออมันตกไปแล้ว นี่นี่การเนี้ย อันนี้เป็นผลไม้เหมือนกัน
มันไม่ขมเหรอมัน
มันหวานแป๊บเดียวแล้วมันก็ขมค่ะ อร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลย
อ่ะชิมดู โอ้โหเขี่ยนานจังเลย
นี่อย่างนี้ไปเลย
เอ๊ะ
อ่าชิมดูชิมดู อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ สระว่ายน้ำเขาสวยมากเลยพี่เมย์แต่ว่ามันตากแดดแต่ว่าน้ำมันไม่ร้อน
Love บลูเบอร์รี่สุด
อืมน้ำมันไม่ร้อนเหรอ
ค่ะอันนี้ล่ะกินได้ไหม
บลูเบอร์รี่
หืม
สวยนะข้างบน
มันแตกออกเป็นน้ำเลย
อืม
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 มันไม่
อร่อยอ่ะ
มันไม่ใช่วุ้นแต่มันแตกออกเป็นน้ำเลย
อืมอร่อยอ่ะไอสีแดงๆเมื่อกี้อ่ะ
อืม
แบ่งครึ่ง หนึ่งสอง
เดี๋ยวมันกระเด็น
นี่ อืม
อืม
หนูอยากลองกินดอกไม้อ่ะ
อ่ะอ่ะลองดูลองดูลองดู
อยากลองใบไม้
ลองดู
เอาสีม่วง
สีม่วงอืม
มันจะไม่ขมเหรอ
แน่ใจว่ามันกินได้นะคะ
แล้วขมไหม
ตอนแรกมันหวานแล้ว
มันจะไม่ท้องเสีย
หลังๆมันก็ขม
กินได้กิน
ไม่ทานปะ
เอาไว้ตกแต่ง
ไม่ค่อยแน่ใจ
ไม่ตั้งใจเขาไม่ทำ
จะเอาไปถามอีกแล้ว
ทำไมก้อนมันหยิกสวยจังเลย
จริงนะ มันเหมือนผักกันแหละ อืมเหมือนผัก กินได้กินได้เหมือนผัก
แต่พี่ส้มลอยกินแล้ว
อ๋อรู้แล้ว เพราะว่าที่บ้านเขาก็กินผักต้มผักลวกไง
อืม หอม
อ๋อเออ
เขาก็เลยจะถามว่าดอกไม้กินได้ไหม
อืม
อืม
แค่ กินอย่างอื่นก็ได้มั้งดอกไม้ก็เว้น
กินไปแล้วอิ่มแล้ว โอเคกลับแล้วนะครับทีนี้ก็ขอบคุณนะครับ <laughs> อร่อยมากเลยวิวสวยมากเลยพี่เปิดมานานหรือยังครับเนี่ย
ขอบคุณครับ นี่เหรอครับเปิด
สัมภาษณ์สักหน่อย
น่าจะประมาณสามปีครับ
สามปีแล้ว
ใช่ครับ
อืมลูกค้าเยอะประมาณช่วงไหนครับพี่
ก็ ลูกค้าจะเยอะเรื่อยๆครับจะเยอะมากสุดก็ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
อืม ศุกร์เสาร์อาทิตย์แนะนำหน่อยว่าวิวที่ดีที่สุดให้มาช่วงไหน
ช่วงหน้าหนาว
เป็นไงเมย์สวยไหม
สวยสวย
สวยเนาะ
แต่ต้องมาตอนเย็น
เดี๋ยววันหลังเรามาพักที่นี่เราเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีแบบนี้
เนี่ยคือข้างหน้าจะแบบเห็นวิวแม่น้ำชัด
อืมอ่ะให้เมย์
คือข้างข้างข้างหน้ากล้องนะคะเห็นวิวชัด
โอ้นี่นี่นี่
มันสุดลูกหูลูกตา
สุดลูกหูลูกตาเลย
อืม
ถ้าผม นึกได้ว่าอีกที่หนึ่งคือเหมือนกับว่าสกายวอล์กที่จังหวัดเลยนะ เอฟ ซี ประมาณนี้เลยอ่ะ ไม่ต้องไปไกลถึงเลย เห็นไหมครับ เมย์สวยโอ้สวยสวยนี่ เหมือนไปเดินสกายวอล์กอะเมย์เนาะแต่เราไม่ต้องไปเสียวขนาดนั้น
เดี๋ยว
แล้วก็มองเห็นวิวโขงนะฮะ เอฟ ซี สูง แล้วก็สระว่ายน้ำก็ สวยด้วย ไปละเด็กๆ
ตีลังกา
โอ้เมย์เมียพี่ชอบมากเลยอ่ะ
พลอยทำอะไร
พลอยทำความสะอาดให้เหรอ โอ้น่ารักมากเลย เมย์เนี่ยเมย์ดู
ใบไม้ตกเหรอ
ต้องแอคท่าหน่อยเร็วกับกับกับแก้ว
ไอ้ข้าแบบนั่งนั่งไขว่ห้าง
แอคท่าหน่อย
นั่งไขว่ห้างกับแก้ว
อ่า
อ่ะพลอยมากวาดใกล้
ส่วนโอ้โห พลอยเป็นแม่บ้าน อ้าว action หนึ่งสองสาม action หนึ่งสองสามเอาเปลี่ยนท่าดิ
ๆพลอยกวาดแล้วก็บอกว่าเข้ามาบอกว่า
ลุงหมีไม่ติดเหรอ
อ๋อปิดประตูให้หน่อย ลืมไป โอ้น้องพลอยเป็นมามามาสมัครงานที่นี่นะ อ่ะ
อนาคต
โอเคนะ
อาพลอยกวาดเข้ามาแล้วก็บอกว่ารับอะไรดีคะคุณนาย
รับอะไรดีคะคุณนายเอามีน้ำแก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่ง
นี่ค่ะยี่สิบบาทค่ะ
นี่สิบบาทปะ โอ้สวย ผมชอบมากเลยบ่อน้ำนี่เม
เอาหาว่าใช่สระว่ายน้ำนะคะ
มันเหมือนมากเลยค่ะที่นี่ โอ้น้ำเย็นมาก
เม ที่ของเราน่ะสิบเจ็ดเมตรพอนะ
เอาข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้าทำแบบว่า เป็น ไม่ต้องเอาหรูแบบนี้วัสดุแบบนี้เอาแค่คล้ายๆมีต้นไม้หนึ่งสองสาม
ก็คล้ายๆว่ามันจะสวย
หนึ่งสองสามสามต้นต้นชุมแสงนึกออกปะ แล้วก็มีบ่อน้ำ เอฟ ซี ไม่ต้องเอาบ่อหรูขนาดนี้หรอกเอาบ่อแบบว่าบ่อ บ่ออิฐอิฐแดงก็ได้ แล้วน้ำก็หล่นลงมาข้างล่างก็เป็นหิน โอเคครับเป็นความฝันนะ เอฟ ซี โอเคนะครับกลับแล้วนะครับทีนี้เรียบร้อย เนี่ยฮะสวยงาม